ต้องเจอบทเรียน เจอของเฮี้ยนเขาแล้วนะวิ่งกันป่าราบ
ทุกคนฟังนายทหารท่านนี้พูดนะ
นี้มีเรื่องของพื้นที่ของเราแต่ว่าทางเขาเนี่ยก็มีการร้องที่ ไอ โอ ที
ไอ้เรื่องนี้ร้องก็ร้องไป ผมก็ทำในแผ่นดินไทยผม ผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น อ่าใช่ไหมแล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะครับเอออยากจะฟ้องเลยฟ้องไป ผมผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องเนี้ย
อดทนกับเพื่อนสันดานไม่ดีมานานแล้ว เบื่อเวลาเดือดร้อนก็มาขอความช่วยเหลือประเทศไทย ตอนไม่มีกินก็มาหลบภัย ตอนมีปัญหาก็มาขอความช่วยเหลือ พอปีกกล้าขาแข็งหน่อย ก็เนรคุณลืมสิ่งที่เราดีๆทำไว้ให้นะจะมายึดของเราอีก เฮ้ย จะได้เลิกคบเพื่อนสันดานแย่ๆแบบนี้สักที ดีแล้วนะ ตู้หกสิบใบ สงสัยต้องเพิ่มอีกสักหกร้อยใบ นะจะได้เลิกคบกันนานๆหน่อยเฮ้ยแต่เลิกคบตลอดไปเลยดีกว่าไม่กลับมาคบกันแล้ว นะ <laughs> เจอกันค่ะแม่
ตอนนี้ทุกคนกดติดตามไว้ ติดตามถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ติดตามไม่เห็นนะครับ มันแน่นอนกดติดตามไว้ นี่ฟังเสียง